ในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง การสู้รบในพื้นที่จังหวัดลำปาง ช่วงกองทัพญี่ปุ่นเริ่มเพลี่ยงพล้ำกับฝ่ายสัมพันธมิตร กองกำลังของไทย มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มเสรีไทยอันเป็นกลุ่มต่อต้านญี่ปุ่น ตั้งแต่เริ่มแรกของสงคราม โดยร่วมกับกองทัพสัมพันธมิตรอย่างลับๆ ก็เริ่มมีบทบาท ช่วยหนุนฝ่ายสัมพันธมิตรเพื่อสร้างความได้เปรียบในการรบ นับเป็นจุดสำคัญรวมทั้งมีบุคคลสำคัญที่เคลื่อนไหวในจังหวัดลำปางอันเป็นการพลิกสถานการณ์นำประเทศไทยเป็นฝ่ายผู้ชนะสงครามในที่สุดครับ
ลำปางยังเป็นพื้นที่ที่มีการเคลื่อนไหวอย่างหนาแน่นของสมาชิกขบวนการเสรีไทยที่ทำหน้าที่ในการต่อต้านกองทัพญี่ปุ่นโดยมีการตั้งเครื่องส่งวิทยุอย่างลับๆที่บ้านพักของเลขานุการโรงงานน้ำตาลไทยซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเกาะคาโรงงานน้ำตาลไทยนี้เป็นโรงงานในสังกัดของกระทรวงอุตสาหกรรมส่งผลให้โรงงานน้ำตาลไทยที่เกาะคากลายเป็นกองบัญชาการสำคัญของขบวนการเสรีไทยไปโดยปริยาย ขบวนการเสรีไทยทำหน้าที่ในการรายงานความเคลื่อนไหวและจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของญี่ปุ่นในจังหวัดลำปางเพื่อแจ้งไปยังเครื่องบินของฝ่ายสัมพันธมิตรให้มาทำการโจมตีทางอากาศพื้นที่หาข่าวที่สำคัญของสายลับขบวนการเสรีไทยก็คือซ่องนางโลมซึ่งในสมัยนั้นเปิดได้อย่างไม่ผิดกฎหมายสถานที่เหล่านี้เป็นสถานที่ที่ทหารญี่ปุ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดานายทหารต่างมาใช้บริการกันอย่างคึกคัก ซ่องนางโลมที่สำคัญในสมัยนั้นก็เช่นซ่องย่าเส่งอยู่บริเวณป่าขามซ่องปู่เบี้ยวรถม้าอยู่แถวสวนดอกซ่องปู่เขียนซ่องบ้านดอกไม้เป็นต้น ไม่เพียงแต่สายลับของขบวนการเสรีไทยจำนวนมากมายที่เคลื่อนไหวใต้คมซามูไรเพื่อคอยสืบหาข่าวของกองทัพญี่ปุ่นในจังหวัดลำปางเท่านั้นกำลังพลของกองทัพไทยเองก็มีส่วนอย่างมากในการสนับสนุนขบวนการเสรีไทยดังเช่นเหตุการณ์ที่เครื่องบินขับไล่แบบ พี สามสิบแปด ของฝ่ายสัมพันธมิตรบินเข้ามาโจมตีสนามบินลำปางก่อนที่จะถูกหน่วยปืนต่อสู้อากาศยานของญี่ปุ่นซึ่งติดตั้งปืนกลตามยอดไม้แถวหัวสนามบินบริเวณดอยกิ่วพระเจ้ายิงตก นักบินสัมพันธมิตรสามารถกระโดดร่มลงในเขตตำบลบ่อแฮ้วห่างจากตัวเมืองไปทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ เก้า กิโลเมตรเหตุการณ์แย่งชิงตัวนักบินสัมพันธมิตรระหว่างทหารไทยและทหารญี่ปุ่นจึงเปิดฉากขึ้นเพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าหากญี่ปุ่นจับตัวนักบินสัมพันธมิตรได้ก็จะถูกส่งไปยังค่ายเฉลยศึกที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายทารุณ นายทหารไทยที่เสี่ยงชีวิตเข้าไปแย่งชิงตัวนักบินสัมพันธมิตรจากฝ่ายญี่ปุ่นในครั้งนั้นคือพันโทสฤษดิ์ธนรัตน์หรือจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ในอนาคตณเวลานั้นดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม ได้นำรถยนต์ประจำตำแหน่งพร้อมพลขับคือนายกวางสกุลไทยแล่นออกจากค่ายอย่างรวดเร็วเพื่อแข่งกับขบวนรถของทหารญี่ปุ่นที่กำลังมุ่งหน้าออกจากตัวเมืองลำปางไปสู่จุดที่นักบินกระโดดร่มลงเช่นเดียวกัน รถของพันโทสฤษดิ์ธนรัตน์เดินทางไปถึงจุดที่นักบินสัมพันธมิตรกระโดดร่มลงก่อนหน้าขบวนรถของทหารญี่ปุ่นอย่างชนิดเฉียดฉิวจากนั้นก็รีบนำตัวขึ้นรถออกเดินทางไปยังอำเภอห้างฉัตรมุ่งหน้าสู่วัดพระธาตุลำปางหลวงแล้วนำนักบินส่งให้กับสมาชิกขบวนการเสรีไทยที่โรงงานน้ำตาลไทยเกาะคาเพื่อทำการช่วยเหลือต่อไปเป็นผลสำเร็จ
มีอยู่วันหนึ่งนะยิงไปโดนแต่ว่านักบินไม่ตาย ก็โดดร่มลงมาญี่ปุ่นมันก็หาแบบปูพรมเลยหานักบินที่ไม่ตายอ่ะเพราะนักบินโดดร่มไงแต่ไม่ไม่เจอเพราะคนไทยเจอปุ๊บก็ลอกคราบเป็นคนไทยไปเลย ทหารไทย คนไทยไทยเรารับไว้หมด
ไม่เพียงเท่านั้นภายหลังจากที่ญี่ปุ่นถูกระเบิดปรมาณูเมื่อวันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ซึ่งเป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่าญี่ปุ่นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้สงครามอย่างแน่นอนแล้ว ขบวนการต่อต้านกองทัพญี่ปุ่นในลำปางก็เริ่มเคลื่อนไหวอย่างชัดเจนจนถึงขนาดที่มีการตั้งบังเกอร์ตามถนนสายสำคัญประจันหน้ากับทหารญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว ในส่วนของทหารไทยนั้นพันโทสฤษดิ์ธนรัตน์มีการวางแผนการเตรียมบุกกองบัญชาการของญี่ปุ่นที่บ้านบอมเบย์เพื่อจับตัวแม่ทัพและผู้บังคับบัญชาชั้นสูงของญี่ปุ่นในฐานะอาชญากรสงคราม มีทั้งการวางแผนในการใช้ยานยนต์ใช้ช้างและทหารเดินเท้าเข้าโจมตีหนึ่งในกำลังพลที่ได้รับมอบหมายในครั้งนั้นคือสิบโทวิทยาเรืองยศซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่ประจำอยู่ที่ฐานปืนกลหนักต่อสู้อากาศยานวัดป่ารวกได้รับมอบหมายให้เป็นกำลังหลักในการบุกเข้าสู่กองบัญชาการของญี่ปุ่นที่บ้านบอมเบย์แต่เหตุการณ์นองเลือดในพื้นที่จังหวัดลำปางก็ไม่ได้เปิดฉากขึ้นเพราะสงครามสิ้นสุดลงเสียก่อนเมื่อญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้ต่อฝ่ายสัมพันธมิตร หลังจากนั้นก็มีข่าวการทำฮาราคิริหรือเซปโปกุซึ่งเป็นการปลิดชีพตนเองด้วยการคว้านท้องของนายทหารระดับนายพลของญี่ปุ่นในพื้นที่จังหวัดลำปางแต่เรื่องราวดังกล่าวก็ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ซึ่งทางรายการของเราจะพยายามสืบค้นข้อมูลเพื่อนำมาเสนอต่อท่านผู้ชมในโอกาสต่อไปครับ